สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อยู่ที่ Grindelwald ถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะคะ Grindelwald ออกช้าๆหน่อย ตอนนี้ วันนี้ตอนเช้าหิมะตก แล้วสายๆก็ฝนตก ตอนเย็นนี้เพิ่งจะมี แสงนะคะ ก็เลยมา ถ่ายทำให้ชม ถ้ามีเสียงรบกวนตรงนี้ก็ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่า ด้านหลังโรงแรมเนี่ยเขากำลังก่อสร้าง และภูเขาที่เห็นตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือภูเขาไอกาค่ะ นี่นะคะ ในโรงแรมเขากำลังก่อสร้าง เพิ่มเติมด้านหลังค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ป้าไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว เพราะว่าป่วยเสียหลายเดือน ตอนนี้อาการก็ค่อยดีขึ้นแล้วก็เลย มาพักร่างกายที่สวิตเนี่ยค่ะ มา สัก 5-6 วันเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ถ้าอากาศดีๆจะ ถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ